เหมือนถามตัวเองนั่นแหละว่ามันทำไมทำไมทำไมอะไรเงี้ยคือเราอยู่กับทีมมาโอ้โหจะเนี่ยปีนี้ครบปีที่สิบแล้วแล้วมันก็ผิดหวังมาตลอดเราก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ถึงทีแล้วสักทีอะไรเงี้ยปัจจัยหลายๆอย่างครับประสบการณ์รายละเอียดผมว่ามีมีผลหมดทุกอย่างแหละจนสุดท้ายเราก็เอาประสบการณ์เอารายละเอียดต่างๆมามาปรับแก้ไขทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเราแพ้เพราะอะไร เราไม่ได้ถ้วยเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็ก็บอกกันว่าโอเคมันเป็นเกมใหญ่นะถึงแม้จะเจอทีมที่จากทีสองอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ง่ายแน่นอนเลยความกดดันทุกอย่างมันมากๆแน่ๆเพราะว่าเดิมพันมันสูงอะไรเงี้ยก็เอาตั้งแต่ในเกมแล้วโดนไปก่อนแต่โอเคก็ก็น้องๆก็กลับมาได้อะไรเงี้ยคือเรานิ่งกว่าครับประสบการณ์นั่นแหละผมว่ามันมันช่วยเรา <laughs> ให้ให้ได้แชมป์วันได้ถึงแม้จะถึงแม้จะเป็นจุดโทษก็ตามผมว่าประสบการณ์ความนิ่งของน้องๆวันนั้นไม่ใช่ผมคนเดียว <laughs> ถ้าถ้าใครไปดูหรือว่าใครไปอยู่ในสนามจะเห็นแบบโดยเฉพาะพวกที่อยู่เกินห้าปีอย่างอย่างหลายๆคนเนี่ยอย่างอ้นอย่างผมอย่างพี่ลีฟอย่างเงี้ยคือมันเป็นแชมป์แรกของเราอะในการที่มาทำงานที่เนี่ยมันกดดันนะวันนั้นอะคือมันพลาดไม่ได้อะพลาดคือเรื่องใหญ่วันนั้นก็เลยเหมือนโอ้โหอัดอั้นก็ปล่อยกันเต็มที่ครับ